สวัสดีครับบ่ายนี้ผมอยู่ที่อำเภอปากช่องที่อู่ ดอนเซอร์วิส ซ่อมเชฟโรเลต แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เรามาแบ่งปันความรู้กันเรื่อง เซลล์แบตเตอรี่ของรถไฮบริดหรือ EV ในอนาคต ที่ทุกอู่ต้องเริ่มทำ เพราะว่าอนาคตสมมุติว่า คนที่ผ่อนรถ EV เนี่ยผ่อนยังไม่หมดแบตเตอรี่เสีย ต้องซื้อแบตเตอรี่หลักแสน ไม่มีตังค์ซื้อก็ต้องมาซ่อมเป็นเซลล์เอา เดี๋ยววันนี้ วิทยากรของเรานั้นครูฝึกสอนก็คือจันถอยจันดอนจันตะ และผม จะมาแบ่งปันความรู้กับกลุ่มช่าง อันนี้ก็คือเราเปิดเล็กๆก่อนนะครับแล้ววันสัมมนาใหญ่ของ รวมช่างด้วยใจในปีนี้เราจะมี การให้ความรู้เรื่องนี้ด้วยครับ มาพบกับ ผู้ฝึกสอนเสียงดังฟังชัดครับจันต่อยครับแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมช่างต่อยครับ วันนี้มาแนะนำ ระบบการทำซ่อม repair แบตเตอรี่ไฮบริด กรณีอย่างนี้เนี่ย อู่หลายอู่ยังไม่มีการ training พวกนี้ ผมก็เลยมาเสนอนำเสนอพี่น้องเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ อันนี้เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ครับ เป็นดิจิตอล full digital 20 แอมป์ นะครับ เพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่พวกนี้เข้ามาใกล้ๆครับ เห็นไหมครับเซลล์แบตเตอรี่
กล้องนี้นะ
เห็นไหมแบตลิเธียมครับ พวกนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีความละเอียดสูงมาก เรื่องโวลต์ ละเอียดอย่างเดียวไม่พอครับ feature detail ต่างๆของมันเนี่ย มันจะกว้างมาก ความหมายก็คือการชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไป เราตั้งที่ 12.5 6.7 แต่พวกนี้ จะต้องมี 2 หลักขึ้นไปครับ มี 2 หลัก
สองหลักความหมายคืออะไรก็สองหลัก
ทศนิยม 2 หลักครับ เพราะว่าหลักหน้าเนี่ยเขาจะไม่ดูกันหรอกครับส่วนใหญ่ เสร็จแล้วเพื่อความละเอียด ตัวนี้จะวัดส่งแอมป์ออกอย่างเดียววัดแอมป์กลับไม่ได้ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวมอนิเตอร์ให้เราสามารถวัดแอมป์ได้ว่าเราใช้เวลา ชาร์จไปเท่าไหร่แอมป์ขึ้นเท่าไหร่ มันจะบอกเราโดยเราไม่ต้องมานั่งเฝ้านั่งจับครับ
ใช้
ทีนี้
เวลาชาร์จทั้งหมดเนี่ยชาร์จได้
อย่างขั้นต่ำต้องมีอย่างน้อย
กี่เซลล์
48 ชั่วโมงครับ
48 ชั่วโมงเราชาร์
ถูกต้องครับ
จทีละ
ชาร์จทีละ
เซลล์
30 เซลล์เลยครับ ไม่ต้องทีละเซลล์หรือ 5 เซลล์ครับ
ตัวนี้ชาร์จทีเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวชาร์จได้เลยครับ
ทั้งลูกเลย
ทั้งชุดนี่ครับ
ครับ
ดูเทคนิคการตั้งครับ ดูนะครับ พอเราเปิดเครื่องออกมาแล้วเนี่ยเราตั้งโวลต์ เห็นไหมครับ 8.05 8.50 แล้วเราจะปรับให้มันง่าย ไม่ต้องหมุนนี่ให้เหนื่อย มันหมุนนานเกินไป เราตั้งอย่างนี้เลยครับ 4 5 6 7 8 9 0 แล้วก็ตั้งหลักที่ 2 แล้วก็ตั้งไปที่ 8.5 นะครับ ตั้งไว้ที่ 5 ปั๊บ นี่ครับ เราเลื่อนลงขึ้นเมียงง่ายๆเลยครับ แล้ว fix ตายตัวเลยครับ flexible ตายตัวไม่มีการ rate ไป rate มา เสร็จอันที่ 2 เราตั้งแอมป์ครับ CC มาแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราชาร์จก้อนเดียว แอมป์เดียวพอครับ แต่ถ้าการชาร์จ20ก้อน เราก็ ไปถึงขนาดนี้เลยครับ maximum load เลย 1 2 ที่ 20 แอมป์ 21 แอมป์เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับคำว่า on off แล้วนี่เรา off ก่อน off แล้วนะไฟยังไม่ออก เดี๋ยวมีการ recheck ก่อนว่าเราตั้งไฟไว้เท่าไหร่มันจะขึ้นมาบอกเอง
อืม
ดูนะครับ คีบนี่มาดูครับใกล้ๆนี่ครับ
กล้อง
ลบ แล้วก็บวก ดูนะครับ ตอนนี้
เนี่ย
แบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ย ที่ balance กับ set table มันเนี่ยก็คือว่าให้มันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันฟ้องอยู่ที่ 7.23 เห็นไหมครับ นี่ผม off อยู่นะผม on ปึ๊บเดี๋ยวตัวเลขมันจะวิ่งเลยครับเห็นไหมครับ มันจะเริ่มเช็คแล้วครับ
อืม
แอมป์จะขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตแอมป์ไหมครับวัตต์ตรงนี้ไม่ต้องดูครับนี่คือการกินไฟของเครื่องตัวนี้ที่ส่งไฟออกไป
อืม
output เนี่ย ตอนนี้เราชาร์จอยู่ที่ 6.0 กว่าๆเห็นไหมครับ
เออชาร์จอยู่ที่
การดู rate ตรงนี้เนี่ยเราโวลต์อยู่แค่ 8.0 จริงๆแล้วเราตั้ง 8.5 ถูกไหมเนี่ยเรากดดูกด delay ดูได้ กดเราไปตั้ง 8.5 เลย ดูนะครับ ปึ๊บนี่ จบข่าวแล้วปล่อยเลยครับ5 วินาทีมันจะกลับเข้า load เดิม
ก็สรุปแล้วต้อง ชาร์จทั้งหมด 48 ก้อนนี้ต้องใช้เวลา
48 ชั่วโมงครับอย่างต่ำ
48 ชั่วโมง
ครับ
ในเซลล์กี่เซลล์
และทั้งหมดเกือบ30 เซลล์เนี่ยครับ
30 เซลล์
ครับมันมีแคมรี่ 28
อันนี้ <coughs> 36 เซลล์
เอาผ่าน36เอาผ่านบางตัวใหม่ก็34แคมรี่พีอุส28ถึง30แล้วแต่โมเดลปีรถ
แต่ถ้าชาร์จเราชาร์จเกิน 48 ชั่วโมงเนี่ย
ได้ครับมันตัดอัตโนมัติครับพอเต็มมันจะหยุดเลยครับไม่มี overload ครับไม่มีระเบิดไม่ต้องห่วงครับ
เต็มจะหยุดเลย คำถาม
ครับ
เครื่องตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้ไหม
ได้ครับแต่ไม่ดีครับไม่เหมาะครับเพราะว่าเอาของราคาแพงๆไปชาร์จของถูกไม่คุ้มกันครับ ไม่คุ้มกันครับ
ครับ
ชาร์จได้ฮะเร็วด้วย ชาร์จได้แล้วเร็วด้วย
อันนี้ก็คือเราชาร์จ ดีที่สุดก็คือไฮบริด
ไฮบริดครับ
หรือรถ EV
ใช่เพราะว่าเครื่องตัวนี้ไม่มีใครทำมาขายครับ
ตัวเดียวกัน ครับ
ไม่มีครับ
แล้ว
ถ้าเกิดทำมาขายก็ของจีนตัวหนึ่งหลายหมื่นเหมือนกันชาร์จได้ทีละ6เซลล์4เซลล์เท่านั้นเอง
แล้วก็วัตต์ไม่เต็มอีก
นะ อ่ะไม่เต็มอยู่แล้วครับมันข้างในมันตัวเบลเลอร์ข้างในมันนิดเดียวพวกตูดมดเล็กๆเองที่เรามาดูนะครับเนี่ย
ครับ อ้าวกล้องไปที่
มาที่ถ่าน แต่ละก้อนเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไฟอ่ะดูไฟแผนที่ไฟครับนี่ 8.5 แล้วนี่เมื่อกี้เราตั้ง 21 แอมป์ ตอนนี้มันส่งออกมาแค่ 10 ครับเพราะมันรู้ว่าตัวนี้แบตเริ่มมีไฟแล้วเราดูจากนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้โวลต์ที่ออกมาเนี่ย 8.5 ที่ส่งออกมาเนี่ยครับพอมาเข้าตรงนี้ปุ๊บเข้าแบตเตอรี่เนี่ยมันจะดูโหลดครับคือ 8.05 ยังไม่เต็มเลยเห็นไหม แล้วมาดูนี่ครับ นี่ครับตัวเลขแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วครับเคยดูได้อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มันจะบอกเราครับว่ามันวัดเนี่ย 0.381 แอมป์ฮาวตอนนี้มันชาร์จเข้าไปในเนี้ยแบตเตอรี่ในเนี้ย 3.1 แอมป์ประมาณนี้เดี๋ยวพอมันได้ 20 กว่ามันจะหยุดเองอัตโนมัติถ้าโวลต์ขึ้นก่อนหรือแอมป์ขึ้นก่อน ถ้าแบตเตอรี่ดี มันจะชาร์จเร็วมาก
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่ที่อ่อนมากๆคือเพลียแล้วก็คือจะหมดอายุเนี่ยจะใช้เวลานานหน่อยแค่นั้นเอง
เอาคำถาม
ครับ
เซลล์แบตเตอรี่ตัวนี้สมมติว่าเสีย1ช่องหรือ2ช่องเนี่ยเราสามารถซ่อมได้ไหม
ได้ครับ
ซ่อมได้
แต่ก่อนที่เราจะซ่อมก่อนที่เราจะวัดเราจะต้องชาร์จก่อน balance ก็ชาร์จก่อนเสร็จแล้วเราค่อยมา
ถูก
delay แล้วดึงออกมาวัดทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนทุกเซลล์
ใช่ วัดว่า โหลดใช้ได้หรือไม่
เก็บไฟไหมวัดโหลดวัดแอมป์อะไรเราถึงจะทราบไม่งั้นไม่มีทาง
เราชาร์จให้มันเต็มก่อน
ใช่ครับ
ต้องชาร์จให้เต็มก่อน
ต้องให้เต็มก่อนไม่งั้นเราจะวัดไม่ได้เลยโวลต์ขึ้นครับแต่แอมป์ไม่ขึ้น
แต่ไม่ขึ้น
ถูกต้อง
ก็คือใช้ไม่ได้
ถูกต้องเราไม่รู้ว่าค่า ความต้านทานมันอะมิลลิโอห์มมันที่อยู่ในตัวแบตเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ละก้อนไม่เท่ากัน
ครับ เพราะฉะนั้น มีแบต ของรถ EV ที่เสียนะครับ อย่าไปชั่งกิโลขาย เอามาขายที่อาจารย์ดอนก็ได้ที่ผมก็ได้หรืออาจารย์ตาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะรับซื้อแล้วจะมา เขาเรียกว่า balance เซลล์
ครับ balance แล้วเช็คครับ
นะครับ
recheck อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็
เราจะรู้
ว่าให้พร้อมใช้ได้ถูกตังค์ ถ้าวิ่ง 300-400 กิโลนี่ลูกหนึ่งของเทสลาเนี่ยตอนนี้500,000 กว่า 500,000 กว่านะครับ
BYD ก็500,000ครับ
อยู่ประมาณเนี้ยถ้า300 ถึง 400 โล
ทำให้บิดดีกว่า
ก็บอก500 โลวิ่งจริงๆประมาณ300 กว่าโล380 โลก็หมดแล้ว
ถูกต้อง
อันนั้นก็คือ รถต้องเข้าชาร์จ
ของบ้านเราให้ดีที่สุดก็คือไฮบริด
ไฮบริด
ก็คือไฮบริดตอนนี้เขาเริ่มทำมาแข่งกับ EV ของญี่ปุ่นเขาทำมาแล้วนะออกข่าวมาแล้ว ว่าไฮบริดก็ไม่แพ้ EV เพราะว่า EV หมดก็ต้องจอดชาร์จแต่ไฮบริดหมดก็วิ่งน้ำมันต่อ
ได้อยู่
ได้เปรียบตรงนี้
ไม่ต้องกินข้าวดีกลางทาง
ไอ้ตรงนี้ก็คือข้อดีข้อด้อยก็พอๆกันในตรงนี้ อ้าวมีอะไรเสริมครับอาจารย์ดอน ไม้ด้วยไม้ที่อาจารย์ต่อยนะ
ก็
อาจารย์
ให้อาจารย์ตา
ได้ก็ได้
ก็ขอเสริมอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเราจะเล่นเป็นงานซ่อมเนี่ยหรืองาน DIY มันต้องมาอยู่ที่ไฮบริดก่อนที่จะไป EV ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เพราะว่าไฮบริดนี่มันเหมาะสมกับบ้านเรา บ้านเราเนี่ย ไฮบริดดีที่สุด ช่วงนี้EV ยังไม่ลงตัว
ยังครับยัง
เรามาเล่นเป็นไฮบริดยังได้อีกหลายปี เป็นอีก10 ปี เรายังไปได้แต่ว่ายังขอเราว่า ช่างบ้านเรา ยังเข้าไม่ถึงไฮบริดทั้งหมด ดังนั้นก็จะต้องมีการ
ใช่
เข้ามาศึกษากันให้มากๆเพราะศึกษาได้เราก็จะได้งานเข้ามาเราก็จะ มีการพัฒนาต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อง
คำถาม สมมุติว่าสมาชิกจะขอเข้ามาอบรม พร้อมเครื่องมือ ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณพร้อมเครื่องมือนะ ก็อยู่ประมาณ 20,000 บวกลบ
20,000 บวกลบ
ครับ
มันอยู่ที่อุปกรณ์
อยู่ที่อุปกรณ์ครับ
ใช้เวลาอบรมกี่วัน
ก็3 วัน
3 วันนะ
ครับ
ว่า
<coughs> มาอบรมที่นี่ เราไม่ได้มามือเปล่าแล้วเราไม่ได้อบรมเหมือนที่อื่นเขาเราเป็นออกแบบการอบรมของเราโดยเฉพาะนั่นก็คือการอบรมอย่างของเราเนี่ยไม่มีปากกากับสมุดนะ เราอบรมเน้นการใช้งานเน้นการเอาไปใช้งานจริง เมื่ออบรมออกไปเรามีของให้ ไปสามารถที่จะเข้าถึงรถ
ครับ
ได้ทันทีเลย
ก็หมายถึงว่า ลงมือภาคสนามเลย
ครับ
ไม่ได้จดเป็นทฤษฎีอะไรนะ
ถูกต้องครับ
จดมันไม่ค่อยมีประโยชน์
อ่า
ปฏิบัติเลย
เราเน้นการปฏิบัติ
ปฏิบัติเลย
การจดบนกระดาน กับการลงมือมันแตกต่าง
แตกต่าง
ถ้าการจดบนกระดานคุณไปอบรม10 เที่ยวหรือไปจดมา10 เที่ยวมันไม่เหมือนกับการลงมือครั้งเดียว
อ่า
ครั้งเดียวเรากล้า
เพราะฉะนั้นสมาชิก เตรียมไว้นะท่านละประมาณ 20,000 บวกลบอ่ะต้องโทรมาถามอาจารย์ดอนอาจารย์ต่อย
ได้เครื่องมือทุกอย่างครบครับ
นะ
ได้เครื่องมือครบครับ
ในเครื่องมือครบเลยใน 20,000 เนี่ยนะ
ครับไปหากินได้เลยครับ
กลับไปเปิดร้านซ่อมได้เลย
รับรองหากินได้เลยครับ
นะครับ
นั่นแหละครับเราก็เปรียบง่ายๆถ้าเราจะเป็นโจร จะไปปล้นใครมันต้องมีปืน
อ่า
ถ้าจะเป็นตำรวจจะไปจับผู้ร้ายมันก็ต้องมีปืน
<laughs>
ถ้าเป็นช่างเปรียบเสมือนช่าง เราต้องการที่จะ ไปเปิดบริการ ทำการซ่อมพวกนี้เราก็ต้องมีเครื่องมือ
ต้องมีเครื่องมือให้พร้อม
สำคัญที่สุดก็คือเครื่องมือ
ครับเครื่องมือพร้อมแล้วแต่ต้องอบรมให้ผ่านด้วยนะ
อบรมให้ผ่านครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ถ้าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเราไม่ออกใบอนุญาตให้
ไม่ออกอนุญาตให้แล้วก็ อบรมจนกว่า จะเป็น
เป็นครับ
ก็อยู่ในงบนั้น
ครับ
ครับ
นะครับ
คุณพร้อมเมื่อไหร่ก็มา
ต้องบอกล่วงหน้าเนาะกับเป็นกลุ่มก็ยิ่งดี
ครับหรือมีงานเป็นเคส by case ก็ได้
ครับ
มาได้เลยครับ
เคส by เคสมาได้เลย
มาได้เลย
สมมุติ อย่างผมรับไปแล้วเนี่ยผมทำไม่จบ
อ่า
ต้องขอครูฝึกสอนไปทำให้ มีค่าแรงไปไหม
<coughs> จะอธิบายให้ฟังถ้าเราเรียนจากที่นี่แล้วได้เครื่องมือจากที่นี่ไป
อืม
ถ้าไม่จบ
ครับ
เรามีการบริการ
ไม่ใช่ไม่จบนะครับหมายถึงงานแก้ไม่จบนะ
การ
งานแค่ไม่จบ
แก้งานไม่ขาด
ใช่ครับ งานไม่ผ่าน
ต้องการความรู้เพิ่ม
ความรู้เพิ่มนั่นก็คือเรามี support ให้ไปถึงที่
ครับ
ไปช่วยแก้ไข
ไปถึงที่
ช่วยแก้ไขอย่างแรกนะไม่มีค่าแรง
ครับ
แต่
ครับ
ค่าเดินทาง
อ่า
ค่าที่พักค่ากินอยู่จะต้องเป็นคน
อ่าเจ้าของพื้นที่ต้องออกเอง
เจ้าของที่ออกเอง
ต้องครับแต่ไม่
ตรงนี้
ครับ
คิดค่าแรง
อันนี้ก็คือโดยปกติแล้วทุกที่เขาทำแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่คิดค่าแรง ครับ ครับ แต่ที่สำคัญ
เนาะ
ค่าต้มไก่กับค่าเหล้าสำคัญ
สำคัญมากครับ
ค่า
เน้นเน้น
เน้นเลยนะ
เน้นไว้เลย
เน้นเลย
น้ำมันคน
อ่า
นี่ตัวนี้สำคัญเพราะว่าการมาอบรมที่เราจะไม่มีการปล่อยให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่มาเนี่ย
ครับ
เวิ้งว้างอยู่ตัวคนเดียวในเมื่อทำงานไม่ผ่าน เราก็จะช่วยดูแล
ก็ไปดูอะไรให้
ครับดูแลให้
แต่หนึ่งออกค่าเดินทาง
จนกว่าเราจะสำเร็จ ครับ
สองค่ากินอยู่
ครับ
ต้องออกให้ไอ้ตรงนี้ก็คือปกติทุกที่เขาทำอยู่แล้ว
นั่น ก็ปกติครับ
มันอยู่ที่ใกล้หรือไกล
ครับ
นะฮะ
แต่ที่สำคัญ
ครับ
ค่าแรงเราไม่คิด
เราฟรีค่าแรง
ครับ
แต่มีค่าเดินทางกับค่าที่พักแค่นั้นเอง
เท่านั้นจบครับ
ประมาณ
แต่ถ้านอกเหนือจากคนที่มาเรียนกับเราหรือใช้เครื่องมือเราเนี่ยอยากจะให้เราไปช่วยก็ไปได้แต่
อืม
ต้องมีค่าแรง เราไปช่วยได้ทุกคนในกลุ่ม ที่ว่าการเดินทาง
หมายถึง ไม่ใช่เครื่องมือของในกลุ่ม แต่ให้เราไปช่วย
ได้ช่วย
ต้องมีค่าแรงค่าเดินทางเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เหมือนกัน แต่เราก็ต้องยกเครื่องมือของเราไปครับ
แต่ว่าเครื่องมือที่นี่ จบจากที่นี่เครื่องมือที่นี่ค่าแรงไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
ฟรี ระยะทางก็อยู่ที่ใกล้หรือไกล
ใกล้ไกล
ถูกไหม
มันอยู่ที่เจ้าของพื้นที่
อยู่ที่ระยะทางแล้วกัน
ครับ
ง่ายๆเอาอีกหนึ่งท่านนะครับครูฝึกสอน
เชิญครับ
เชิญอาจารย์ตาครับ ขอความคิดเห็นเรื่องนี้หน่อย
ครับ ตอนนี้เรา มีทางเลือกกันเยอะแยะเลยครับผม เราจะเลือกแบบไหน
ใช่ต้องจ้ะ
อยู่ที่พวกเราแล้วจะตัดสินใจเอง ครับ ก็ดีนะครับ ที่เราจะมาร่วมพัฒนา จุดนี้ด้วยกัน
ครับ
เรา มีอะไรเราก็มาแบ่งปันกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องเรา ครับ เราก็ยังดีที่มีอาจารย์ที่ชำนาญการคอยแนะนำคอยแบ่งปันคอยชี้แนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาทุกท่านนะครับ ครับผม
คือต้นทุนต่ำ แต่สามารถ ทำมาหากินได้เลยถูกไหมครับตรงนี้ ดีใจว่าอาจารย์ตาวันนี้
ดีใจครับดีใจ
อ้าวช่างว่าไงโอเคไหมวันนี้
น้องๆหลาน
โอเคพยักหน้าอย่างเดียว
ๆ
ก็เราจะมีการ
คือ ขอวงเล็บนิดนึงอาจารย์คือการที่จะมาเรียนพวกนี้เนี่ย บางคนมี basic พื้นฐานไม่เท่ากัน
ครับ
นึกออกไหมครับผมอ่ะ คิดว่าตัวเองพอมีศักยภาพในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องอ้อมค้อม มีเครื่องมือเครื่องไม้เทคนิควิชาการต่างๆมันจะเป็นคำถามและคำตอบในตัวเดียวกันต้องเตรียมพร้อมให้หมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมจะไม่กลัวเรื่องพวกนี้ครับรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมจะไม่กลัวเลย feature content ต่างๆ detail ต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะไม่กลัวแต่ขออย่างเดียวว่าคนที่มาเรียนให้ภาษาอังกฤษมี basic สักนิด ถ้าเกิดอยากมาเรียนเพิ่มเติม คล้ายๆเราเรียนปริญญาตรีสอบโทอีกอะไรอย่างเงี้ยต้องเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้นก่อนเพื่อจะเรียนต่อเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องเรามาสอนมาแบบบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆแปลง่ายๆเข้าใจแล้วหากินได้
ครับ
มีเครื่องมือไปพร้อม ทำไม่ได้ติดขัดตรงไหนเรา support ให้หมดครับไม่ต้องกลัว
ครับ นี่ก็คือครูฝึกสอนรับปากนะครับ ว่า จะสอนจนกว่าจะเป็นในงบเท่านี้แหละ พร้อมเครื่องมือปีละ 20,000 บาทก่อนนะ
ครับ
ค่ากินค่าที่พักต่างหากนะออกเอาเองแค่นี้ ก็เครื่องมือครบชุดพร้อมที่จะไปเปิดร้าน ทำมาหากินได้เลย
ทำได้เลยครับหากินได้เลยครับ
ทำได้เลยถ้ายังไม่จบก็มาเรียนใหม่ให้จบก็อยู่ในงบนั้น
มารีวิวได้มารีวิวได้ครับเพิ่มเติมให้ได้
ครับ แล้วก็มีปัญหา ทางครูฝึกสอนเขาจะเดินทางไปแก้ไขให้ถึง ร้านของเรา แต่เราต้องออกค่าเดินทางกับค่ากิน ค่าที่พักให้กับครูฝึกสอนไอ้ตรงนี้ก็คือเรื่องปกติทุกที่ก็ทำกันแบบนี้ ก็คอยติดตามคลิปที่2นะครับในการเรียนการสอนของครูฝึกสอนเราวันนี้อันนี้เบื้องต้นแล้วก็เจอการจัดสัมมนาใหญ่ที่ น่าเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอู่จังปอ
ก็ เราจะคุยกันก่อน
เดี๋ยวคุณอีกรอบนึง
ก็น่าจะเป็นอันนั้นเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมเดี๋ยวเราจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคอยติดตามคลิปที่2นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ